สวัสดีครับพี่น้อง FC วันนี้ทีมงานทีมเมืองผลจะมาอัปเดตคู่มวยปรับเปลี่ยนของศึกมวยไทย 7 สีคู่ที่ 3 ประจำวันอาทิตย์ที่ 30 กรกฎาคม 2566 เนื่องจากคู่เอกคู่ที่ 4 ไม่พร้อมชกครับ ทางผู้จัดขยับคู่ที่ 3 มาชกเป็นคู่ที่ 4 แทนครับ โดยคู่ที่ 3 ทางผู้จัดหามวยมาแทนในพิกัด 118 ปอนด์มาดูคู่ชกกันครับ ก่อนเริ่มวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทย 7 สีประจำวันอาทิตย์นี้ขอฝากผู้สนับสนุนไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาที่ลุ้นที่เชียร์ดีๆ ขอแนะนำเลยครับที่พักยก 168 มวยพักยกระบบออโต้ เปิดราคาเดียวกับสนามมีครบหมดทุกเกมกีฬา มวยเดี่ยว มวยสเต็ป มวยพักยก ออกตัวบังทุนได้ตลอดครับ หากพี่น้องท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดกันก่อนได้ที่ @pakyok168 พี่น้องบอกว่าทีมเมืองพหลแนะนำมารับประกันการเงินมั่นคง ฝากถอนไวต้อง @pakyok168 ครับ มุมแดง หยกคีรี ส.เพชรจำรัสอายุ 23 ปี สูง 163 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดสุรินทร์ ซ้อมที่ TN มวยไทยยิม ชื่อเดิมเพชรทวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วง เป็นมวยเข่าเตะต่อยแรงปั้มรัดมัดตีเด้งตีขยันออกอาวุธแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันครับ 3 ไฟล่าสุดมีนาคม 66 ชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรี เมษายน 66 ชนะคะแนนภูทอกใต้เพชรบุรีอีกครั้งครับ มิถุนายน 66 ชนะคะแนนเพชรพฤหัสสิทธิ์นายกทวิตพงศ์มาดูคู่ชกกันครับ มุมน้ำเงิน ทหารเอกนายกเอท่าศาลา อายุ 21 ปี สูง 162 เซนติเมตร เป็นมวยเข่าจังหวัดระนอง ซ้อมที่สอโชคมีชัย ชื่อเดิมทหารเอกสจอวยพรศรี เป็นมวยเข่าล็อกรัดมัดตีเหนียวแน่น เตะต่อยซ้ายแรง แข็งแกร่งแข็งแรงครับ 3 ไฟล่าสุด พฤศจิกายน 65 ชนะคะแนน จอมโหดเจริญเมืองมวยไทย มกราคม 66 แพ้คะแนนเพชรสยามจอพัทริยา กรกฎาคม 66 แพ้คะแนนวันวิเศษลูกบ้านใหญ่ เปรียบเทียบเสียดสีกันแล้วครับ คู่นี้ชอบไปที่ความหลากหลายและความหนักแรงของอาวุธที่มากกว่าครับ การยืนระยะสภาพร่างกายดีกว่า ส่วนตัวคู่นี้ชอบไปที่หยกคีรี ส.เพชรจำรัสจะเบียดชนะทหารเอกนายกเอท่าศาลา ไปได้อย่างสนุกมันเร้าใจมีลุ้นครับ สุดท้ายนี้ฝากพี่น้อง FC ที่รับชมและชอบฝากกดถูกใจ กดติดตามและกดกระดิ่ง หรือหากมีโฆษณารบกวนช่วยดูไม่กดข้ามให้กับทางช่องจะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ และขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงโชคดีรวยๆเฮงๆ ขอขอบคุณและสวัสดีครับ